สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอ่อช่อง We Go Together นะครับ หรือเราไปด้วยกัน พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเอ่อวัดขุนอินทรประมูลนะครับ วัดขุนอินทรประมูลนี้ตั้งอยู่เอ่อตำบลอินทรประมูล สร้างในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่ และยาวที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร เดิมทีประดิษฐานอยู่ในวิหารแต่ถูกไฟไหม้เหลือแต่องค์พระนอน มีพระพุทธลักษณะงดงาม พระพักตร์ยิ้มละไมดูสงบเยือกเย็น และมีขนาดใกล้เคียงกับพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรี สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยเดียวกัน พระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ได้เสด็จมาสักการะบูชา เช่น พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เสด็จมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า เสด็จมาถวายผ้าพระกฐิน ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และเสด็จมานมัสการอีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ภายในบริเวณวัดขุนอินทรประมูล มีศาลาอเนกประสงค์ มีศาลรูปปั้นขุนอินทรประมูล และโครงกระดูกมนุษย์ซึ่งขุดพบในเขตวิหารพระพุทธไสยาสน์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลักษณะพระนอนคว่ำหน้า มือและเท้ามัดไพร่อยู่ด้านหลัง เชื่อกันว่าเป็นโครงกระดูกขุนอินทรประมูล ซึ่งตามประวัติแล้วท่านเป็นนายอากรผู้สร้างพระพุทธไสยาสน์โดยยักยอดเงินของหลวงมาสร้างเพื่อเป็นปูชนียสถาน ครั้นพระมหากษัตริย์ทรงทราบจึงรับสั่งถามถึงที่มาของเงินที่ใช้ในการก่อสร้างขุนอินทรประมูลไม่ยอมบอกความจริง จึงถูกเฆี่ยนจนตาย จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกวัดขุนอินทรประมูลผมเดินรอบเอ่อตัวองค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ โดยเวียนไปทางขวานะครับ ทางเดียวกับการเวียนเทียน ครับ ณ จุดนี้เป็นจุด เอ่อ เช็คอินนะฮะ ที่ เอ่อ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะฮะ ไว้สำหรับ เอ่อ ถ่ายภาพ เห็นไหมฮะ จะมีคำว่า แอด
ชอบ
ขุนอินทประมูลเนี่ยฮะ
ก็มาซื้อกันรับประทานนะคะมีหน่อไม้ส้มและหวายด้วยนะคะมีหน่อไม้หวาน
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ
มีฝรั่งส้มแดงนะคะ ส่วนพืชผักผลไม้อย่างอื่นนะคะ ก็มี
เดี๋ยวผมจะเดินไป
กล้วยหอมนะคะกล้วยน้ำว้านะคะน้ำเต้าถั่วฝักยาวนะคะ
เอ่อ ตัว
แล้วก็มีบวบด้วยมีผักหลายอย่างเลยนะคะ
วัดน้อยนะฮะ
แวะมาซื้อมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็มีปลาต้มเค็มด้วยนะคะ ก็แวะกันได้นะคะพืชผักของสวนของสวยของงาม ไม้ดอกไม้ประดับนะคะเยอะแยะเลยนะคะนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อการแสดงดนตรีบรรเลงนะของ
เยอะแยะเลยนะคะมาดูกันนะคะ
น่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ฮะ แล้วก็มีการจำหน่าย เอ่อ สลากกินแบ่ง สำหรับคนที่มาขอพรอะไรแล้วออกมาก็มาซื้อกันนะฮะ โบสถ์นี้ก็จะคล้ายๆกันกับ เอ่อ โบสถ์วัดสังกะต่ายนะครับ ที่ถูก เอ่อ ต้นไม้ เอ่อ กลืนกินตัว ผนังไปนะครับ จุดสังเกตของที่เนี่ยมักจะทำเป็นหมุดหลักปักไว้เนี่ย ผมผ่านมาหลายๆจุดแล้วฮะ เห็นเขาทำ ก็จะเป็นการบรรยาย เอ่อ เกี่ยวกับสถานที่อะฮะ นี่ครับบริเวณด้านนอกของ เอ่อ ตัวโบสถ์นะครับ สังเกตตรงนี้น่าจะเป็นต้นไทรนะฮะ กลืนกินหรือว่าอมกำแพงโบสถ์ไป ด้านหนึ่งนะฮะ หัวมุม นี่เป็นสถูปเจดีย์นะฮะ
ท่านที่ชอบทานนะคะต้มโคล้งปลากรอบนะคะเชิญได้นะคะที่ในฝั่งเต็นท์สีเขียวนี้เลยนะคะตลาดเกษตรนะคะ มีต้มโคล้งปลากรอบนะคะทำกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะแซ่บๆเลยนะคะแล้วก็มีหมี่กรอบด้วยนะคะหมี่กรอบก็ทำกันใหม่ๆเลยนะคะทำกันใหม่ๆสดๆเลยนะคะไม่ไม่ค้างคืนเลยนะคะของได้ใหม่สดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของผัดไทยกุ้งสดก็มีนะคะสนใจอะไรแวะได้เลยนะคะมีอาหารพร้อมทานหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น ปลาต้มเค็มนะคะปลาเห็ดนะคะหรือว่าปลาทอดมันก็มีค่ะมีน้ำพริก
ครับผมก็เดินมาครบ หนึ่งรอบแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินลง ครับ เอ่อ ผมก็ได้เดินมาจน เอ่อ ครบเกือบจะทั่วแล้วนะของวัดนี้นะฮะ ก็กำลังจะกลับไปที่ เอ่อ บริเวณจอดรถจักรยานยนต์ของผมนะครับ
ตลาดเกษตรเรานะคะมีสินค้าดีๆมาจำหน่ายมากมายเลยนะคะ
ก็ยังไงขอจบเอ่อ คลิปนี้ไว้ณตรงนี้เลยนะครับผม
มีเรื่องต้นไม้ดอกไม้นะคะไม้ดอกไม้ไฟไม้ด่างไม้ประดับสวยงามเยอะแยะเลยนะคะ
ช่วงท้ายผมจะมีประมวลภาพพร้อมเอ่อประกอบเอ่อ ดนตรีให้ฟังกันนะครับผม
มีอาหารพร้อมทานนะคะเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อจระเข้บาร์บีคิวนะคะ
ถ้าชอบผมก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์
ปลาต้มเค็มปลาทอดปลาทอดมันนะคะหรือว่าปลาเห็ดนะคะแล้วก็มีน้ำพริกนะคะมากมายหลากหลายรสชาติเลยมีหน่อไม้ต้มย่านางด้วยนะคะแล้วก็
กด Subscribe เพื่อติดตามผมนะครับ จะได้รับชมของผม เอ่อในคลิปถัดๆไปได้นะฮะโดยการ เอ่อมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะฮะ เวลาที่ท่าน Subscribe ผมแล้วนะฮะ
ในส่วนของต้มโคล้งปลากรอบนะคะมีกรอบก็มีค่ะ
ด้วยความขอบคุณครับผม
รสชาติอร่อยทำใหม่สดทุกวันเลยนะคะแล้วก็
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มีผัดไทยกุ้งสดด้วยนะคะ ชอบใจชอบทานอะไรนะคะแวะได้เลยนะคะหรืออยากได้ผลิตภัณฑ์จาก